ป้องกันกำจัดโรคชนิดอื่นได้ด้วย
มาซูด้ายังออกฤทธิ์ไล่นกหนูกระรอกได้ แต่ไม่ได้ฆ่านะคะ
本当に良い。
ผลิตภัณฑ์นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
日本から輸入された製品。
สินค้าใหม่จากฟาร์มอโกรมาซูด้า
マスダ。
เป็นไลออนจะร้อง แต่ถ้าเป็นไลออน SP
ต้องร้องโอ้โห ใครใช้ไลออน SP ก็ต้องมีร้องโอ้โห
เพราะใช้แล้วมันปลื้มใจที่จัดการได้ทั้งเพลี้ยทุกตระกูล
บวก
แมลงสิง
ด้วงหมัดผัก
แมลงหวี่ขาว
ไลออน SP ละลายน้ำง่าย ไม่อุดตันหัวฉีด
เป็นยาเย็นใช้ฉีดผ่านดอกได้ และใช้ได้กับ
นาข้าวไร่มันสำปะหลังสวนทุเรียนพืชไร่พืชสวน
ไลออน SP สารกำจัดแมลงชนิดดูดซึมกินตายถูกตัวตายจากฟาร์มอโกร
ไลออน SP อ่านฉลากก่อนใช้ หรือสอบถามได้ที่ผู้เชี่ยวชาญของฟาร์มอโกร
พูดถึงคอลลาเจน คุณนึกถึง
นึกถึง นึกถึง
ประโยชน์ใช่ นึกถึงคอลลาเจน คุณนึกถึงประโยชน์ นึกถึงคอลลาเจน นึกถึงเราด้วยนะ ฟ้าใสคอลลาเจนพลัส ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟ้าใสคอลลาเจนพลัสชนิดแคปซูล มีส่วนประกอบของคอลลาเจนจากปลา วิตามินซี และกลูตาไทโอน 1 กล่องมี 30 แคปซูล นึกถึงฟ้าใสคอลลาเจนพลัส โทรหาเรานะ 0919942559 หรือ Line ID @agrohealthy
เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทาน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนบริโภค ไม่มีผลในการป้องกันหรือรักษาโรค ควรกินอาหารหลากหลายครบ5หมู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมเป็นประจำ
ลุง ลุงตื่น ลุงตื่น
ข้าไม่ใช่ลุงตื่นเว้ยข้าลุงป้อม
จ้าลุงป้อม ถามหน่อยเถอะ ลุงใช้อะไรฉีดไล่มันสำปะหลัง ถึงหญ้าไม่มี
ใช้นี่นางแป๋วสตาร์เคนปักท่อนมันปุ๊บฉีดสตาร์เคนปั๊บปักท่อนมันปั๊บฉีดสตาร์เคนปุ๊บคุมหญ้าได้ทุกชนิด ใช้กับดินแห้งได้เลย
อ๋อ ปักท่อนมันปุ๊บ ฉีดสตาร์เคนปั๊บ ปักท่อนมันปั๊บ ฉีดสตาร์เคนปุ๊บ
ถูกแล้ว ถูกแล้วสตาร์เคนคุมหญ้าได้เกลี้ยงจริง ๆ ใช้สตาร์เคนจากฟาร์มอโกรเพิ่มเติมโทร 094 562 4455 094 562 4455
Big Hit Top 20.
ฉันคิดถึงเธอกลางวันฉันฝันถึงเธอกลาง
สิ่งที่เธอทิ้งได้ที่สุดอยากกอดเธอไว้ให้แน่น ฉันได้ค้นพบว่าดีเท่าไรฉันคงยอมถอยไป ก่อนยอมถอย
ติดตามการรายงาน 20 อันดับเพลงฮิตติดชาร์ตของคุณได้ทุกวันเสาร์ 8 โมงเช้าถึงเที่ยง Big Hit Teams กับดีเจโยรินที่นี่ Big FM Radio Social
Big FM, Big FM Radio Social.
กลับมาครับหลังเบรกนะฮะจริงๆวันนี้เราบอกคุณผู้ฟังตั้งแต่ชั่วโมงแรกแล้วว่าในชั่วโมงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะได้พูดคุยกับ Fort ฐิติพงศ์นะฮะซึ่งเราเคยคุยกับหนุ่มคนนี้มาแล้วนะครับใครที่เคยติดตามนะฮะพี่สอนผมร้องนี่วันนี้เขามากับซิงเกิลใหม่ด้วยนะฮะต้อนรับกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ฟอร์ดครับสวัสดีพี่ฟอร์ดครับพี่ฟอร์ดทักทายเป็นแฟนซะหน่อยดีกว่า
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีตอน เที่ยงพอดีหรือเปล่าตอนบ่ายครับทุกคนสวัสดีครับฟอร์ด FTS นะครับ
Fort FTS นะฮะวันนี้กับซิงเกิลที่ชื่อว่าเป็นเธอเท่านั้นซิงเกิลนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงครับ
ครับ จริงๆเรื่องนี้ผมแต่งไว้ตอน แรกผมแต่งช่วงผมไปญี่ปุ่นครับไป outing กับบริษัทแล้วก็เหมือนอยู่บนรถทัวร์แต่ว่าอยากมีเพลงสักเพลงตอนนั้นก็เลยว่านั่งเขียนแบบใส่โน้ตเลยอย่างงี้ตึ๊ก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 ใส่โน้ตแล้วก็เมโลดี้นี่ก็จำได้ว่าช่วงนั้นก็
อือฮึ
กดเป็นโน้ตเป็นก็อัดใส่ voice ไปแล้วเอากลับมาคุยกับพี่โก้เป็นแซ็กโมครับ
อ่าฮะ
ใช่ แล้วก็เลยเหมือนพอเอาตรงเนี้ยที่เรามีอย่างนี้อย่างหน่อยมาให้พี่โก้ช่วยประกอบร่างให้ แล้วก็เลยได้เมโลดี้จนครบเพลงแล้วก็ผมก็มาแต่งเนื้อต่อจนครบอย่างเงี้ย
อ่าณ moment นั้นที่ตอนอยู่ญี่ปุ่นเราคิดอะไรอยู่อะจำได้ไหมตอนนั้นแบบเฮ้ยมัน
ใช่
feeling เฮ้ยอยู่ดีมันต้องเป็นเธอเท่านั้นมันยังไง
ผม คือผมมาใกล้ใกล้มีงานคอนเสิร์ตตัวเองครับแล้วรู้สึกว่า
อืม
อยากมีเพลงของตัวเองสักเพลงอยากเผื่อเอาไว้ใช้ในงานคอนเสิร์ตตัวเองได้เงี้ยก็เลยพยายามหา
อือฮึ
inspiration แบบใกล้ๆตัวให้มันแบบนึกออกเร็วๆแบบอย่างน้อยให้มันแบบเห็นภาพชัดอะไรเงี้ยก็เลยหยิบจากซีรีส์เรื่อง พระพายหมายฟ้ามาด้วยอะไรเงี้ยแล้ว In the Air แล้วก็เอาแบบส่วนตัวมาใส่ด้วยแบบผสมผสมให้มันเห็นภาพชัดที่สุดจะได้ออกมาเป็นเนื้อเพลงได้
อืม อื
ช่วงนั้น
มันก็เป็น feeling ตอนนั้นเนาะเฮ้ยแต่นี่ก็คือการเขียนทั้งหมดของเราถูกป่ะ
ใช่ ใช่แล้ว
เจ๋งมากเอาจริงๆก็แค่โอเคถ้าเราอะสามารถทำดนตรีเองได้ก็คงทำแล้วด้วยเหมือนกันแหละผมเชื่ออย่างนั้น
ไม่ว่าจริงๆแต่ใน part เขียนเนี่ยก็มีอาจารย์หลายท่านช่วยปรับให้ครับปรับท่อนท้ายบางช่วงปรับอะไรให้นิดๆหน่อยๆให้มันสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น
อ่าฮะเป็นไงบ้างสำหรับงานนี้พอได้ทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้าไปอีกมันสนุกไหม
โอ้โห มันสนุกมากเพราะว่าเราไม่ได้ทำแค่เบื้องหน้าเนาะเราทำทั้งเบื้องหลังในทุก process ด้วยแล้วก็เบื้องหน้าในทุก
อืม
process เหมือนกัน
อือฮึ
เหมือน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 ปั้นงานหนึ่งงานออกมาแบบ 100%ด้วยตัวเองรู้สึกว่า
อืม
สนุกแล้วก็ได้ประสบการณ์เยอะมากกับงานนี้ครับ
อ่าเฮ้ยผมเชื่อว่าฟอร์ดจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็การที่พอได้ทำอะไรที่มันเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยผมว่ามันจะเป็นชิ้นงานของ Ford FCS ที่ ชัดเจนในความเป็นตัวตนของ Ford อะที่ทุกคนจะได้เห็นมันเรื่อยๆอะ
ใช่
คือบางคนอาจจะเอ้ยจะไม่ได้เขียนเองแต่ก็ไปเล่าก็อาจจะมันอาจจะสารตั้งต้นเนื้อเรื่องมันอาจจะจากเราแหละแล้วเราก็เป็นคนถ่ายทอดแต่เราอาจจะไม่ได้เป็นคนเขียนมันทุกตัวหนังสือออกมาเนาะแต่พอเราเขียนมันด้วยทีนี้มันจะโอ้โหเป็นสิ่งที่เราคิดจริงๆทั้งหมดทุกอย่างที่มันถูกใส่มันอาจจะมีเรื่องประสบการณ์อยู่บ้างที่เราต้องปรับจูนบางท่อนบางคำใช่ไหมแต่สุดท้ายมันก็เป็นตัวเราที่คัดสรรมันออกมา
ใช่ ใช่ครับ
เฮ้ยจริงจริงผมว่าหลายคนถ้าติดตามพัฒนาการในเรื่องของการร้องเพลงมาเรื่อยๆด้วยอ่ะผมว่าทุกคนก็อยากเห็นฟอร์ดเล่าเรื่องไปเรื่อยๆเหมือนกันในมุมมองของฟอร์ดเนาะ
ใช่ใจจริงก็อยากถ้ามีโอกาสแล้วแบบมี passion มาก็อยากจะลองเขียนอีกสักเพลงเผื่อเราทำได้เพราะไม่รู้ว่าเพลงนี้ฟลุกหรือเปล่านะที่ทำจนสำเร็จได้อะไรเงี้ย
อือหือเฮ้ยผมเชื่อว่ามันไม่ฟลุกหรอกมันเกิดด้วยความตั้งใจล้วนๆฝีมือมันมีอยู่แล้วแล้วมันขัดเกลากันเรื่อยๆแล้วผมเชื่อว่านี่จะไม่ใช่เพลงเดียวที่ฟอร์ดจะเขียนผมเชื่อว่าถ้าผมเป็นแฟนเพลงนะมันก็จะต้องมีอีกแต่แค่มันจะบรรจบแบบเวลามันพอดีเมื่อไหร่นี่แหละ
ใช่ ใช่ครับ สาธุ ใช่
เนาะเป็นเธอเท่านั้นในความหมายอันนี้ก็คือบ่งบอกถึงเรื่องราวความรักที่มีให้กับใครสักคนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
มันเป็นคนแบบรักเดียวของเราเลยโฟกัสคนเดียวเลยอย่างนี้
ใช่ ใช่ผมว่ามันเป็นผมว่ามีหลายๆท่านที่น่าจะ relate กับชีวิตตัวเองในความเป็นเธอนั้นแบบ คงเป็นคนเท่านั้นแหละที่จะยอมมันทุกอย่าง
อือหือ
ไม่ว่าจะอะไรก็ตามอย่างเงี้ยต่อให้เราจะต้องเสียใจต่อให้เราต้อง เศร้าแค่ไหนแต่ถ้าเป็นเธอเท่านั้นเราพร้อมที่จะยอมแล้วก็พร้อมที่จะเสียใจไปด้วยกัน
ต่อให้ถูกกระทำเนาะแต่ว่า
ใช่
มันก็ไม่รู้ทำไมเนาะ
ใช่ ถูกต้องครับ
ใช่ไหมเออคนเรามันก็แปลกเหมือนกันนะบางทีแบบว่าเฮ้ยมีคนมาชอบมีคนมารักมีคนมาใส่ใจไม่ชอบเออแต่กลับไปชอบคนคนหนึ่งสักคนเดียวที่แบบว่า
ใช่
ไม่สนใจเราบ้างหรือแต่เราก็ทนได้
ใช่ประมาณนั้น
เออเฮ้ยมันก็ถูก relate ไปกับชีวิตของใครหลายคนในแต่ละมุมเนาะแต่ละช่วงเวลานะครับนี่ผลตอบรับดีมากๆนะฮะแฟนๆแบบว่า inter fan ก็มากันเยอะมากคอมเมนต์กันเยอะมาก
ใช่โอ้ขอบคุณมากเลยครับตอนนี้น่าจะ
โอ้โห
ใกล้200,000วิวแล้วครับ
กำลังวิ่งสู่ 200,000 วิวแล้วนะครับแล้วปล่อย
ใช่
MV มาเพียงแค่5วันเท่านั้น
ครับผม
เพิ่งปล่อยเลยแป๊บเดียววิ่งไวมากวิ่งไวมากนะฮะเอ้าวันนี้ได้มีโอกาสคุยแต่อาจจะเป็นออนไลน์ขอสักหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับจริงท่อนนี้เป็นท่อนแรกๆที่คิดได้ครับจริงๆมันมีสองท่อนที่ผมคิดแรกท่อนแรกคือท่อนอินท่อนเริ่มคือสักวันหนึ่งฉันเองก็รู้ฉันจะไม่เหลือใครกับ
จริงป่ะ อ่าฮะ
จริงท่อนฮุกเนี่ยเป็นท่อนที่ผม คิดได้แรกๆเลยผมจะลองให้ทุกคนฟังอีกรอบหนึ่งครับ
ครับ อืม
จะเป็นลองว่า จะเป็นเธอเท่านั้นที่ฉันจะยอมและพร้อมให้เธอได้ทุกอย่างยอมทนอ้างว้าง ยอมจะอยู่ตรงนี้ มีแค่เธอเท่านั้นแค่เธอคนเดียวที่จะได้ทั้งใจที่ฉันมี เพราะรักของฉันนั้นมันมี เก็บไว้ ให้เพียงแค่เธอ
โอ้โห
ท่อนนี้ครับ
เนาะบางทีรักของเรามันมีให้แค่เขาคนเดียวนะครับผมว่าแฟนของฟอร์ดก็จะบอกว่าเฮ้ยทุกคนก็มีแค่ฟอร์ดเท่านั้นเหมือนกันแหละเอ
ประมาณนี้ ย
อิ่
งเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่มอบให้แฟนคลับได้เหมือนกันนะครับเพราะ
เออ
เป็น comfort zone ของท่านนั้นผมถึงยอม
อ่าฮะ
เออเป็นเธอนั้นผมถึงยอมประมาณนี้ครับ
เฮ้ย เออเจ๋งว่ะ นะฮะ comfort zone ของฟอร์ดด้วยเอ้ยเฮ้ยดีเลยครับทีนี้เรื่อง
อืม
MV ล่ะ MV เพลงนี้มันออกมาเป็นยังไงบ้างคอนเซปต์
MV นี้คือตอนที่คิดเรื่อง part MV ผมตั้งใจว่าอยากให้ MV เนี่ยมันเล่า มันช่วยขยายความของเพลงให้ได้มากขึ้น
อือหือ
เพราะรู้สึกว่า ผมว่างานภาพมันน่าจะเข้าใจมากกว่างานเสียงด้วยอะไรเงี้ยก็เลยว่า
อืม
ถ้าเรามีโอกาสได้ทำอยากทำให้ MV เนี่ยมันส่งเสริม เนื้อร้องส่งเสริม dialogue ของเนื้อเพลงให้มันแข็งแรงยิ่งขึ้น
อือหือ
ก็เลยชวนพี่พีทครับ partner ของผมแล้วก็เปเปอร์มาร่วมถ่ายทอดเรื่องราวของเพลงนี้ด้วยกัน
อืมและเรื่องราว
ใช่
story ที่เราเจตนาใส่มันลงไปเลยให้คนเข้าใจมันเลยว่าภาพมันเล่าเรื่องได้เยอะขึ้น
เรา ใช่คือผมรู้สึกว่า ถ้าเราผ่านภาพคนน่าจะเข้าใจมากขึ้นกับคำว่าเพราะเป็นเธอถึงยอมอะไร
อือหือ
ใช่
นี่ผมกำลังนั่งดูไปด้วยอยู่มันเห็นถึงความ มุ้งมิ้งกันอยู่ประมาณหนึ่งแต่ว่ามันก็เอ๊ะเราสามคน
ใช่ไหม ใช่มันเป็นเรื่องราวของเพื่อนสามคนแหละครับเพื่อนเรื่องราวของเพื่อนสามคนที่คนหนึงชอบคนหนึงคนหนึงชอบคนหนึงแต่ก็ไม่ได้พูดออกมาในบางครั้งเลยจนสุดท้ายก็ต้อง
อ่าฮะ
กลายเป็นต้องเสียใจกันในหมดอะไรเงี้ย
อือหือทำไมเราถึงเลือก story เรื่องราวที่มันอยู่ในวัยที่มันเป็นแบบเพื่อนวัยเรียนนะ
จริงๆจริงณตอนที่เลือกพล็อตกับพี่ภูมิกับครับเลือกไทม์ไลน์ก็รู้สึกว่า น่าจะเป็นไทม์ไลน์ที่ทุกคนได้เติบโตแบบหลังจากเข้ามหาลัยจนเข้า
อืม
part ทำงานน่าจะเป็นช่วง gap year ที่ทุกคน ได้เติบโตแล้วมันเป็น gap year ที่มัน relate กับชีวิตผมด้วยแหละ
อืม
มันค่อนข้างจะตรงกับ อายุช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเลือก gap เรียนจบแล้วเข้ามหาลัยน่าจะถูกต้องที่สุดก็เลยเลือก gap year นี้แล้วก็เป็น
อือหือ
gap year ที่ เป็นช่วงที่คนน่าจะ โค้งสุดท้ายไหมในการที่จะมีใครสักคนในช่วงวัยเรียนอะไรเงี้ย
เฮ้ย อ่าฮะแต่ช่วงวัยเรียนมันจะเป็นช่วงที่แบบอยู่ดีๆก็ spark joy นะทำงานกลุ่มบ้างอะไรบ้าง
ใช่ใช่
เออไปเฮโลกินข้าวกันเป็นหมู่คณะแต่อยู่ดีๆก็เอ๊ะทำไมมองอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่มันน่าจะเป็นโค้งสุดท้ายที่ อืมเหมือนกันในการที่จะหาใครสักคน
อืม
ในวัยเรียนใช่
อืมมันก็เลยถูกเล่ามาในมุมนี้แล้วผมเชื่อว่า มันจะ touching หลายๆคนในแล้วแต่จังหวะไปโอเควัยทำงานมันก็มีแหละก็มีแหละแต่อาจจะบริบทแตกต่างกันไปแต่ว่าวัยนี้มันจะเป็นแกนกลางเนาะในการเชื่อมทั้งตัวเด็กมัธยมที่ขึ้นมาอยู่มหาลัยแล้วมหาลัยที่กำลังเติบโตไปอะไรเงี้ยมันก็จะได้เห็นถึงความแหม
ใช่
feel เพื่อนนะฮะที่อาจจะไม่ได้เลื่อนเป็น feel แฟนเท่าไหร่
ใช่
อืม นะครับก็น่ารักดี MV ตัวนี้นี่นั่งดูไปด้วยก็รู้สึกว่าโหหลายเรื่องแน่นเหมือนกันนะ MV เกือบ7นาทีอะ
กลัวนี่คือกลัวกลัวไม่เข้าใจเลยครับเพราะด้วยความที่ลายเรื่องมันยาวนะมันกลัวคนจะงงก็เลยแบบโอเคถ้ามันปล่อยยาวได้ก็ปล่อยยาวแล้วกันเพื่อให้คนได้เข้าใจมากขึ้น
อืม อ่า ใส่ใจมากนะอันนี้
จริงๆเหมือนเป็น pilot ซีรีส์หนึ่งเรื่องเลย
ผมว่าตั้งใจจัด เออคือมันโอ้โหคือถ้าใครเคยทำแบบหนังทรงหนังสั้นอ่ะ10 นาทีจบอ่ะนี่มันก็ใกล้เคียงแล้วนะ
ใกล้แล้วใช่
เออคือบางทีเราถ้า fix แบบเรื่องของเวลาให้มันเท่ากับเพลงบางทีมันอาจจะไม่พอใช่ไหม
มันจะไม่เข้าใจเลยครับตอนแรกวางว่าให้เข้ากับเพลงดีไหมนะแต่พอมาดูจริงๆเนื้อเรื่องมันเยอะเกินมากกว่า4
อืม
นาที 40อะไรเงี้ยไม่เป็นไรงั้นเกินก็ต้องเกินอย่าง
อืม นะฮะแถมเลย
แถมเลยแล้วแถมไม่เลย
<laughs> เล่นเองอยู่แล้วด้วยนะครับแฟนๆก็เรียกว่าได้ฟังเพลงด้วยในบทบาทของการเป็นศิลปินแล้วก็ได้ดูการแสดงของเราไปด้วย
ใช่ ใช่แล้ว
แต่ซิงเกิลนี้อย่างที่บอกว่าตอนแรกคือฟอร์ดตั้งต้นมันมาเสร็จแล้วก็ให้พี่โก้มิสเตอร์แซกแมนช่วยทำไปด้วยแต่สุดท้ายมันกลายเป็นเพลงที่ใช้คำว่าเป็น featuring กับโก้มิสเตอร์แซกแมนไปเลย
ใช่ผมรู้สึกว่าผมอยากให้เกียรติพี่โก้ในฐานะอาจารย์ของผมด้วยรู้สึกว่าเพลงเพลงแรกที่ผมมีอยากให้มันมีชื่อพี่โก้อยู่ในเพลงนั้นด้วยเป็น
อืม
featuring พี่โก้ในแบทแมน
อ
ใช่
ืม
อยากให้แบบมีชื่อพี่โก้อยู่ในเพลงเพื่อเป็นการให้เกียรติพี่โก้ด้วยแล้วก็เป็นการรู้สึกว่าเหมือนเป็น อาจารย์มาเจิมให้เรา
อืมอืม
ในเพลงแรก
เออเฮ้ยเจ๋งมากเจ๋งมากซึ่งจริงๆเพลงนี้เนี่ยหลายๆคนก็ได้ฟังแล้วก็ได้ดู
ใช่
MV ไปพร้อมๆกันแล้วเปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วเนาะ อย่างที่บอกว่า5 วันที่ผ่านมาเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างแฟนๆทักแบบส่งอะไรกันมาหาเราบ้างไหม
ครับผม ผมตอนแรกกังวลครับว่าทุกคนจะชอบเพลงไหมหรือว่ากลัวมันจะเป็นแนวเพลงที่เราชอบคนเดียวอะไรเงี้ยก็ปล่อยมาเพราะกว่าจะปล่อยมาแล้วก็หมุนกันหลายรอบนะแต่พอปล่อยมาทุกคนชมว่าเพราะทุกคนบอกว่าเออมัน
อือ อืม
เพลงดีนะอะไรเงี้ยก็ โล่งใจไม่รู้ว่าชมกันจริงๆหรือเปล่าเนี่ยรู้สึกว่า
ชมชม
ขอบคุณทุกคนมากที่ชมเพราะรู้สึกว่า2 ปีที่งวดกับเพลงนี้มาอย่างเงี้ยพอมันออกมาแล้วทุกคนชอบผมรู้สึกว่าโอเคผมภูมิใจแล้วอะไรอย่างเงี้ย
2 ปีเลยนะ
ใช่2 ปีเลยครับ
ยาวนานเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมว่ามัน success แหละแล้วมันก็สมกับการรอคอยที่ได้ออกมาจริงๆในวันนี้นะครับปีนี้ยังเหลืออีกหลายเดือนมี plan ไหมมี plan จะปล่อยต่อไหม
น่าจะไม่ไหวครับเพราะเดี๋ยวน่าจะเริ่มโปรเจกต์ซีรีส์ใหม่แล้วอะไรเงี้ย
อือหือ
คิดว่าต้นปีหน้าอาจจะ อีกสักหนึ่งถ้าทำได้
อืม
ใช่ใช่
อ่ะผมเชื่อว่าแฟนๆรอคอยแน่นอนแล้วก็จะเป็นกำลังใจและสนับสนุนให้ฟอร์ดแน่ๆนะครับเอาให้พี่ฟอร์ดฝากซะหน่อยครับว่าตอนนี้เป็นเธอเท่านั้นครับติดตามได้ที่ไหนยังไงบ้างช่องทางด้วยครับ
ครับผมทุกคนครับเป็นเท่านั้นนะครับ Only อยู่ตอนนี้ทุกคนสามารถฟังได้แล้วทุกสตรีมมิ่งนะครับทุกคนและที่สำคัญนะครับมิวสิกวิดีโอครับทุกคนสามารถดูได้ทาง Kickstar Entertainment นะครับทุกคนฝากด้วยนะครับ
อื เอา Ford FTS ครับ search ปุ๊บเจอปั๊บแน่นอนนะฮะ
ใช่ครับผม
ช่องทางน้องฟอร์ดด้วยวันนี้ Big FM ขอบคุณฟอร์ดมากครับที่มา
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณ
บอกเล่าเรื่องราวเพลงนี้ด้วยนะครับ
BigFM มากเลยนะครับผม
ขอบคุณครับเดี๋ยวรอติดตามซิงเกิลหน้าครับสวัสดีครั
ครับด้วยครับสวัสดีครับ
บ คุณผู้ฟังครับได้รู้ที่มาที่ไปได้ดูความตั้งใจของหนุ่มคนนี้แล้วนะครับไปฟังกันเต็มๆดีกว่าเพลงนี้เป็นเธอเท่านั้น Only You ครับ